วันนี้เราพาทุกคนมาชมความน่ารักของน้องหมานะคะ ลูกหมาเจ็ดตัวของเราตอนนี้โตแล้วก็ลืมตาทุกตัวแล้วนะคะ แต่ละตัวนี้ตอบสนองกับเสียงเรียบร้อยแล้วน้ำลองเรียกเลยดูสิ
เจ๊เจ๊เจ๊หาอาหารมาแล้วค่ะนี่
เออหน้าตาน่ารักมากเลยโตเร็วมาก
จับใต้คางแล้วมันจะเลีย
ไม่เป็นไรครับเลียแล้วค่อยไปล้างมือ
เรียนแล้วไม่เป็นไร
ไหนหันมาเร็วเด็กๆ
อันนี้ค่ะอันไปนู่น
อ่าเดี๋ยวจะเปิดพัดลมให้ก่อน
แหมไหนหันมาสิไหนดูหน่อยโอ้
มา
ตัว
โห
มาตัวนี้
ตัวแรกที่จะบอกว่ามันเป็นพี่ใหญ่สุดคือเฉาก๊วยเฉาก๊วย
ตัวไหนครับ
อยู่ไหน
เฉาก๊วยอยู่ไหน
อยู่โดนทับกลางกรงเล็บ
โอ้ยอยากเดินเล่นแล้วน้องอยากเดินเล่นแล้วครับ
เอาเอาออกมาวาง
เดี๋ยวเอาพัดลมมาเปิดให้น้องจะได้ไม่ร้อน
เฮ้ย สิงโต
ทำไมวันนี้รู้สึกว่าตัวน้องไม่ค่อยใหญ่เลย
หุยตัวใหญ่อุ้ยหนักหายกลัวความสูงแล้ว
อ้า สิงโตน่ารักมาก
อ่ะเดินเล่น ดูที่เดินได้ยัง
สิงโตอย่าเพิ่งฉี่นะ
เฮ้ยเดิน
เออสิง
เฮ้ยเดินได้
สิงโตเดินได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยตัว
โอ้ยตัวไหนโดนทับเอาน้องออกมา
ไม่ตัว มันมีตัวหนึ่งร้อง
โอ้ยน้องน้องจะเข้ากล่องแล้วนะน้องจะเดินเข้ากล่องเองแล้ว
ว้าอย่าอย่า
นะให้น้องเดินเล่นก่อน เดินเล่นอุ้ยเดินได้แล้วเก่งจังสิงโต
เฮ้ย
เช่นสิงโตมันเดินได้แล้ว
มันหมดแรงเหรอหรืออะไร
มันเดินไม่ไหวไอตัวสิงโตนี่เดินเร็วมากเลย
เอา
ไหนถุงเงินออกมาเร็ว
พ่อเอาออกช่วยหนูเอาออกมาวางหน่อย
มันนี่ออกมาแล้วลูก ออกมาแล้ว มันนี่มันนี่เฮ้ยสิงโตเก่งมากเลยสิงโตเดินเดินได้เร็วมากน่ารักที่สุดเช่นสิงโตมันเดินได้แล้วอ่ะมันเดินแบบยกขาเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวน้องตกต้นน้ำมานี่
ร้องดังมาก
เอ๊สิงโตสิงโต มาเร็วเฉาก๊วยไหนเฉาก๊วยขอดูหน้าเฉาก๊วยหน่อย
แม่ส่งคลิปไปให้ครูด้วยเด้อ
อืมเฉาก๊วยน่ารักมากคร
ถุงัเงิน
บ ถุงเงินมานี่ลูกสิงโตเดินได้แล้ว
สิงโตยืนนี่โตยืน
เดินแบบถอยหลังเดือดูอะยกตัวได้เลยอะ
อืมสิงโตเก่ง
โอ้เป็นไรครับเฉาก๊วย
อามานี่
มันนี่
เฮ้ยสิงโตเดินไปเดินมาเลยอ่ะ
มันนี่มันนี่น่ารักมากมันนี่มาหัดเดินนะลูกมา
โตมา
โอ้ยเฮ้ยถุงเงินเดินได้
สิงโตเดินได้แล้วนี้โตเดินได้แล้วนี้
อืม มันนี่เร็วมันนี่เร็วโชว์สเต็ปหน่อยลูกมันนี่เร็ว
โตเดินได้แล้วนี้
หนูเดินได้ยัง
โตเดินได้แล้วนี้
กระเด็นก็
หนูเดินได้เฮ้ยเฮ้ยจะเลียมือ
โตเดินได้แล้วนี้โตเดินได้แล้วนี้เก่งจัง
เฮ้ยหนูจะเลียมือ
หิว
ครับ
หนูหิวหรือเปล่าเนี่ย
เดินได้แล้วเก่งจังครับ
เอ้ยอุ้ยโกเด้นโกเด้นไม่รู้เรื่องกับเขาเพิ่งตื่นเมื่อกี้
เออเพิ่งตื่นเหรอ
เออสิงโตเก่ง
อุ้ยดูหาวดิ
ว้าย
สิงโตเก่งมาก
อุ้ยสวยนะเนี่ย
โตเก่งมากโต
โกเด้นเอออ่ะลงไปเดิน
โกลเด้นน่ารักมาก
โตเดินได้
เล่น
อ่านี่
สิงโตเดินได้เฮ้ยกินมานั่งเปล่าล่ะ
อุ้ย เฮ้ยแม่
น่ารัก
โตเดิน
มันนี่
เฮ้ดูเลียมือดิเชน
ได้
อุ้ยเลียเลยดูดดูด
เออเออเออ โอ้ยดูดได้
ดูดมือด้วย น่ารักมากหิวนมหรือเปล่า
สิงโตเดินได้ครับ
มันนี่มันนี่เป็นไรอ่ะ
หืม
โตเดินได้ครับสิงโตเดินได้ครับโตเดินได้ครับ
เออมันมันนี่อยากกินนมมันนี่มันดูดดูดนิ้วแล้วลูก
เอ๊ะ
โตเดินได้ครับ อู้เดินได้แล้วเก่งจัง
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้
อืม
เก่งจังเลยอ่ะเดินเดินสิอ่ะเดินสิ
ถุงทอง อันนี้ชื่อว่าอะไรนะ
ไหนไหนเด้
มีตัง
มีตัง
มีตังเดิน
มีตังขนฟู
อืมมีตังขนฟูมากมีตังคือหนอนหนอนสายพันธุ์ใหม่
อ้าว ถุงถุงทองเป็นอะไร
อ่าเลียหมดเลย
เอ้
ทุกตัวหิวแล้วเชดูเลีย
ย
อืม
เดี๋ยว
เฮ้ยทำไมมันนี่ร้องอ่ะ
โอ้วุ่นวายมาก
โอ้โอ้มามามาไม่มีคนสนนี้ไม่มีใครสนหนูนี้
ตอนนี้เกิดความวุ่นวายมาก อ่า
อ่ะ
ไม่มี
สิงโต
แม่
ใคร
อ่ะน่า
อ่ะ
สนหนู
รักมาก
เล่นกับถุง
นี้
เอาวางเร็ว
ทอง
อ่าถุงทองหางหนูหายแล้วเปล่าลูกหึ
อืมไม่มีใครสนหนูนี้ ไม่มีใครสนหนูนี้
หายแล้ว
หางหางหนูหายแล้วใช่
เอ้ ย
ใครทำหนู
ไหม ไหนไหนถุงทองมาดูหน่อยสิ
ไม่มีใครสนหนูนี้
โอ้อุ้ยตัวนี้ก็เดินได้แล้วเนี่ย
เออ
อืมวุ่นวายเชียววุ่นวายเชียววุ่นวายเชียว
เอ้ยเล่นให้มันเชื่องนะมันจะไม่เป็นหมาป่า
อืมเนี่ยอุ้ยเลียมือใหญ่เลย
อืมอืมหิวน้ำไหม
ย่ำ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 
หิวน้ำไหม
ทำไมมันต้องเลียมือด้วย
อ้าวมันหิวนมครับ
มันตามหนูอ่ะดูดิ
ตัวน้ำเอาเอากระป๋องน้ำนั่นมาสิลูก
ตามหนูนึกว่าแต่
นะเอา
อืม
หนูเป็นแม่
กระป๋องน้ำมาให้หน่อย
อืม นะไปไหนลูก
เอ้หนูป้อน
ไปไหนไปไหนครับไปไหนบอกสิ
เรียกป้อน
หนูจะไปไหน
เอาป้อนเลย
ไอตัวไหนก่อน
นี่ถือไป
ไปกินน้ำก่อนเร็ว
สิงโตข้ามไป
ใส่ใส่ด้านข้างปาก
อืม ไม่ยอมเลยตัวนี้ไม่ยอม
อย่าบีบคอมันนะ
มันนี่มันนี่
มันไม่
มาพ่อจะสอน
อ่ะอุ้มอุ้มอุ้มมันนี่
จ๊ะเอทำไมร้องเหรอลูกเป็นไรครับหนูร้องทำไม
ใส่เสียบมาด้านข้างเบาๆนะไม่ใช่ดันขึ้น
หนูร้องทำไม โอ้จะเลียมือใหญ่เลย
นะไม่ใช่ตรงกลาง
จะเลียมือใหญ่เลย
อ่าพอก่อนครับ
อืม
ตัวอื่นอยู่ไหน
ใส่ อ่า
ให้น้องกินน้ำ
ตัวอื่น
อู้อนุมุตเลยอ่ะ
เนาะปากจะได้ไม่แห้งเนาะ
จะดูดน้ำเพิ่มอีกนิดนึง อ่ะ
วุ่นวายมากแต่ละตัว
ใครกินน้ำ วะ ว่า
เสียบมาด้านข้างปากเลยฉีดเบาๆ ให้เขาได้รับรู้รสชาติน้ำก่อน
นี่ให้น้องกินน้ำสักหยดสองหยดนะปากจะได้ไม่แห้งนะ
อู้อู้เริ่มมุดมาแล้วอันนี้
อืม อืม
เอ้
อือ
<laughs> เดินเริ่มวุ่นวายแล้วอยากกินแล้วอยากกินแล้ว
ย นี่นี่นี่
น่ารักจัง
เอามา
ตัวไหนยังไม่ได้กินครับเอาให้น้องกินด้วย
น่ารักจังครับนี่โอ้หิวน้ำหรือเปล่า
เอ้ยอุ้ยมีตังน่ารักจังมีตัง
<laughs> มีตังตัวอ้วน
เฮ้ยช่วยหน่อยดิช่วย
ช่วยหน่อยดีเสียงใหญ่หน่อยเนี่ย
ยกมันขึ้นมา ช่วยหน่อยดี
มี
อืม
มีตังขนนุ่มไหมเจ้าอะ
อืมมีตังขนฟู
ขน ขนแตกต่างไหมคนตัวอื่นเขาจะขนแข็งเองจับดู
อืม ไง ขนมันฟูเนาะขนนุ่มมากเลยเฮ้ยดูกินกางเกงแม่แล้ว
ทำไมไม่ดูดน้ำมาเลยไม่มีน้ำใช่ไหม
เจนมันกินกางเกงแล้วจักรจี
อ๋อแม่เฮ้ยไม่ได้ย้ายรังมาแบบ
เออมาทำรังใหม่ให้มันใกล้ๆเนาะ
เนาะ ให้แม่มันอยู่แถวๆเนี้ย
อืม
ดีไหม
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยหน่อย
ช่วยด้วย
โอ้ย ไม่มีใคร โอ้
โอ้ตัวนู้นก็จะจัดการกล่องแล้วนึกว่าแม่นึกว่ากล่องเป็นแม่
เออ
อืมอะไรคร
เออั
บอืมนะ <laughs> จักรจี
เฮ้ยมันจะกินมือตลอดเลยไอ้ดู
<laughs>
อ้าแม่
จังจัง
จักรจีมากอืมอืมอืมจักรจี
นี่ นี่กัดฉัน
อะไรครับทำไม
ป้อน
อันนี้โกลเด้นเดี๋ยวมันนี่โอ้โกลเด้น
เอ้ย มีตังไม่เอาไม่เลียขาลูกสกปรก
โกลเด้นร้องอะไรลูกหืม
ประเด็นไม่มีคนสนนี้
หืม
อ่าก็เด้
อ๋อมามา
ปวดขี้
นยังไม่ได้กิน
มามา
ป่ะปวด
น้ำ
มามา
ขี้ป่ะ
กินน้ำ
อู้อู้เอออู้กรงเล็บแหลมอาใส่มา
อืม อืม อืมเคนตัวนี้ดูดิ
บีบใส่
เลีย
เอ
เลียกินใหญ่เลย
อนั่นแหละ อืม
กินหมดแล้วครับ
เฮ้ย
อ่า
สิงโตเรียอะไร
เฮ้ช่วยด้วยตัวนี้มันไม่ยอมหยุด
<laughs> วุ่นวายหมดละ
สิงโต
อืมวุ่นวายมากวุ่นวายมากอืม
อะสิงโตนี่พอเริ่มโตแล้วพอมันวิ่งตามเป็นอิงจำเนอบามอไซค์บาโอยต้องระวังมา
อืม อืมกลัวเนาะ อืม
เฮ้ยเพราะว่าเย็นเนี่ยมาทำบ้านนี่มันอยู่ใกล้ๆเราดีกว่า
ใช่
แต่ต้องเป็นกรงรั้วนะ
โอ
โอ้วุ่นวายกันหมดเลย
้ อ่าให้น้องกินน้ำด้วยลูก
อุ้มมันหน่อย
อืม มาเร็ว
โอ้โกลเด้น
อืม
มาอุ้มหน่อยตัวนี้มันไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดู
ไม่ดูนั่ง
สิงโต
มามาไม่
สิงโตน่ะ
มาตัวนี้ไม่ได้กินน้ำ
เอาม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 าถุงเงินมามา มาเร็วๆๆหิวแล้ว
อืม
กินข้าวเป็นกันยังมีฟันไหมครับ
เออ ดูมันเลียไปแล้วดูดิอุ้ยตี
เฮ้ยยังไม่ได้ดูนี่เมื่อคืน
เออ
ลังกา
ว่ากินได้ตอนไหน
ยังไม่ได้ดูเลยเนี่ยตัวนี้ด้วยตัวนี้ยังไม่ได้กินเลย
ไอ้สิงโตน่ารักน่า
ตัวนี้ยังไม่ได้กินเลยครับ
สิงโตน่ารักแล้วจะกล้าให้คนอื่นเลี้ยงนี่เนาะสิงโตเนาะ
อืม
อืม
ดูดูเชื่องเนาะ
แม่เร็ว
เชนจับให้ตัวนี้ด้วย
สิงโตน่ารักจังครับสิงโต
เฮ้ย
ให้ตรงเงินด้วย
นี่มือมือมือสิงโตอ่ะ เฮ้ยดูสิงโต
โอ้ตัวนี้เดินมากินเนี่ย
อืมมันเชื่อง น้องหิวนมแล้วเนี่ยเช่นตัวนี้ด้วยให้ตัวนี้ยังไม่ได้กินน้ำเลย
อ่ะโอ้
อ่าเดี๋ยวพ่อให้พ่อฉีดด้วย
เนี่ยหนู
เป็นความวุ่นวาย เอาน้องมาเล่นก็จะวุ่นวายแบบนี้นะแต่ว่าก็น่ารักนะน้องน่ารักมากเลยนะ
อ่ามามามา โอ้อากินน้ำประทังก่อน
น้องจะเลียน้องจะเลียมือกินน้ำ
เลียเท้าอ่ะ
กินน้ำไปก่อนนะครับเด็กๆนะอืมอืม
อ่าประทังก่อนนะ
เอ๊ะ
อ่าถุงเงิน
ดูพอได้กินน้ำนิดนึงก็โอเคแล้ว
อ่าประทังประทัง
อืม
โอ้
ไอ้
มันนี่ไม่หิวนี่อ่า
อืม มัน
อ่ะ
กินกิน
นี่หลับปุ๋ยเลย
มันนอนหลับอยู่
อืม
ไอ้
เหยียบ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 
อะตื่นแล้ว
โอ้ยเอ็งดูมีตังมีตังโดนทับหลับ
อ่าเฉาก๊วยกินไหมกล้วยกินไหมกล้วย
อืมแต่ละตัวน่ารักมากโดนพัดลมน้องก็จะหลับแล้วเนี่ย
กินประทังกินประทัง
ไม่หนูแบบประคองหัวปุ๊บ
ดิดิดิ
อืมอืม
เหยียบเหยียบเหยียบ
เงียบเงียบเงียบ
เฮ้ยนึกว่าแต่หนูเป็นแม่หรือเปล่าเนี่ยเดินมาหา
อืมน้องจะได้ไม่กลัว
อ่า
เฮ้ยตัวเนี้ยมันชอบมันชอบเลียมันชอบเลียมือมันชอบเลีย
อ่ะมานี่
เฮ้ยเท้า
มือ
อีกไหม
เท้ายิ่งมีแผลอยู่
นี่อีกไหมนี่อีกไหม
ช่วงพักเที่ยงนะคะก็จะเอาเด็กๆนะคะมา
โอ้มามามา
นั่งเล่นมานั่งคุย
โอ้มานี่
โอ้
ด้วยเขาจะได้
มานี่ไม่ร้อง
สิงโตสิงโต
ชินกับคน
มานี่ไม่ร้องมานี่ไม่ร้องมานี่เก่งแล้ว
นอนน้ำลายไหล
เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะเอาไปให้เขากินนมเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
มานี่เก่งแล้วมานี่ไม่ร้อง